ตามหลักพระพุทธศาสนาท่านสอนไว้ชัดเจนว่าทานศีลภาวนา มีการให้การรักษา สามระดับกันในการปฏิบัติธรรมการบริจาคทานของทายกทายิกา ทายกทายิกาแปลว่าผู้เสียสละ จตุปัจจัยและกัปปิยภัณฑ์ เอามาถวายในท่ามกลางสงฆ์หรือเสียสละทั่วไป ในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าทายก และทายิกา คำว่าทายกทายิกานั้นเป็นผู้เสียสละแล้ว เป็นผู้ให้แล้ว เป็นผู้ช่วยแล้ว เป็นผู้ที่สร้างความดีให้ซึ่งกันและกันแล้ว เรียกว่าทายก เรียกว่าทายิกา อย่างนี้เป็นผู้ให้ ผู้เสียสละ ก็เรียกว่าทายกทายิกาเป็นต้น แต่การให้การช่วยการเสียสละนี้ ก็เรียกว่าการบำเพ็ญทานนั่นเอง ยกตัวอย่าง เราจะทำบุญบ้าน ขอสิริมงคลแก่พระสงฆ์ ให้ตัวเองเจริญปลูกบ้านใหม่ก็ฉลองกัน บำเพ็ญกุศลกัน เจ้าของบ้านนั้นก็เรียกว่าทายกทายิกา เป็นผู้ทำบุญ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ให้และช่วย ได้ด้วยตนเองแล้วก็ให้ชื่อฉายาว่าทายกทายิกาเป็นต้น แต่ผู้ปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนา ก็เรียกว่าอุบาสก เรียกว่าอุบาสิกา ยอมปฏิบัติและรักษาไว้ พึ่งศีลอุโบสถ ในกำหนดองค์แปดประการและกำหนดสิบครบ จึงเรียกว่าอุบาสกอุบาสิการักษาไว้ที่จิตใจ มีความหมายอย่างนั้น อุบาสกอุบาสิกานั้นรักษาศีลรักษาอุโบสถ ก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม เมื่อธรรมะปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาว ก็ถือว่าบวช มีการบวชเมื่อธรรมะปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียกอุบาสกอุบาสิกา แสดงตนเป็นอุบาสกบ้างแสดงตนเป็นอุบาสิกาบ้าง ได้รับกรรมฐานแต่สมาทานศีล สมาทานกรรมฐาน นั้นแล้ว ก็เอามาประพฤติตนและปฏิบัติให้กับตน ตัวเองก็มีธรรมะ มีศีลสมาธิปัญญาอยู่ครบ เป็นการกำหนดจิตใช้สติปัญญา เจริญสติปัฏฐานสี่มรรคแปดอริยสัจสี่ ก็มีศีลสมาธิปัญญา มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตไว้ให้ได้ เมื่อควบคุมจิตไว้ได้ดีแล้ว ก็ถือท่านเหล่านั้นมีธรรมะแล้ว มีการปฏิบัติปฏิบัติชอบแล้ว เป็นมหากุศลแล้ว นั่นก็เรียกว่าองค์ภาวนา การภาวนาเนี่ยต้องการจะให้มันผุดขึ้นมาให้ใสสะอาดในดวงจิตดวงใจ มีประโยชน์สำหรับที่ปฏิบัติธรรมมากไม่ใช่น้อย แต่การทำถวายสังฆทาน สังฆะแปลว่าถวายสงฆ์ไม่จะเจาะจงกับภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ถวายในท่ามกลางสงฆ์ การถวายสงฆ์ก็คือไม่เจาะจง เรียกว่าสังฆทาน แต่ถวายโดยเจาะจง เรียกว่าบุคลิกทาน บุคลิกทานนี่ถวายแต่หน่วยเดียวและท่านเดียวองค์เดียว ก็ได้บุญไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ได้ไม่มาก ได้มากคือสังฆทาน ให้ทานทั่วไปไม่เจาะจงยกตัวอย่างให้ท่านเห็นเช่นสร้างถนนเปลี่ยนสาธารณประโยชน์ ติดบ่อน้ำให้เขารับทานทั่วไปไม่เจาะจง หรือสร้างโรงทานเป็นต้น เป็นพระเวสสันดร พระพุทธเจ้าพระเวสสันดรเป็นพระเวสสันดร ท่านก็ตั้งโรงทาน ให้ทานทั่วไปทุกอย่าง ตลอดกระทั่งเครื่องสวินพิมพาภรณ์ให้ทางข้างทางปัจเจกนา ให้แก่ยาจกยายาจกยามีพกทั่วไป โดยที่มาขอทานบางอย่างไม่ขอก็ให้ ทานบางอย่างขอถึงจะให้การให้ทานนี้ก็ตามขอเจริญพรท่าน ที่บาศกบริการทั้งหลาย ถ้าเราให้ของเขาไม่ดีไป เราจะได้ของไม่ดีกลับมายกตัวอย่างอาตมานี่เอง บวชใหม่ๆมีผ้าไตรอยู่สามไตรถวายหลวงตาไป แล้วก็ไม่ทราบว่าผ้านี่มันขาด มันขาดมาจากร้านค้า หลวงตาก็เห็นไม่ได้ ถ้าเราไปบางสกุลเกิดมา กี่ครั้งกี่คราวก็ได้ผ้าขาดมาทุกครั้ง อันนี้ทานก็เหมือนกัน ทานโดยเจตนาของท่านที่บริจาคนั้น ก็บริสุทธิ์ดี ต้องบริสุทธิ์ทั้งของเครื่องวัตถุ กายทาน ต้องบริสุทธิ์ทั้งจิตใจด้วย เจตนาของท่านก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ที่มาถวายครั้งนี้นะ คำว่าบริสุทธิ์ ความหมายของวัตถุทานนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่ว่าไม่ได้ไปโกงใครเข้ามาทำด้วยความเหนื่อยยากจึงบริสุทธิ์ ทานที่ให้แล้วบริสุทธิ์เจตนาก็ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทน แต่ประการใดก็เรียกว่าเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าให้หวังผลตอบแทนก็หมายความว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ ต้องการได้ของ ให้เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการค้า เป็นการค้าขายไปแลกเปลี่ยนกันไปตามวัตถุ ของบุคคลที่แลกเปลี่ยนกันนั้น อย่างนี้เรียกว่าทานปกติ ทานธรรมดา ทานที่สูงกว่านั้นแล้วก็ให้ไม่หวังผลตอบแทน จะเอาไปทิ้งไปขว้างยังไงก็ตามใจ นั้นมาบริจาคแล้ว ก็ชื่นใจ ดีใจ บริจาคไปแล้วขณะบริจาคนี้ก็สบายอกสบายใจหลังจากบริจาคจากแล้วก็ชื่นใจในทานการกุศลที่ตนบริจาคและได้กระทำแล้ว ทานได้กระทำแล้วทั้งอดีตที่ผ่านมา เวลาอนาคตเราก็ชะลอแต่ชรา จะป่วยไว้ป่วยไข้ประการใดก็นึกถึงทานไว้ เราได้ทำบุญไว้ครั้งอดีตและเมื่อชาติปางก่อน ตลอดเลยการปัจจุบันนั้นเราก็ดีอกดีใจชื่นใจ ด้วยบุญกุศลที่เราทำสร้างให้กับตนเป็นประการสำคัญ นึกถึงบุญ นึกถึงทานที่เราภาวนาไว้ ที่เราเคยมาปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญจิตภาวนารักษาอุโบสถ งดเว้นสิ่งชั่วลาสามานทั้งหลาย จิตใจก็ใสใจสะอาดบริสุทธิ์ทานของท่านถึงจะบริสุทธิ์ด้วย ทานบริสุทธิ์ที่บริจาคจิตก็บริสุทธิ์ จิตจะบริสุทธิ์ได้ต้องสมาทานศีลบำเพ็ญศีล จิตจะสะอาดหมดจดได้ก็ต้องภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ กายกายเวทนาจิตธรรม ทานเนี่ยมีสามประเภทด้วยกัน สำหรับทานปฏิบัติ ทานข้อตรงคือให้ ดีชั่วไม่เป็นไรให้ไปอย่างนั้น ให้ไปหวังผล เดี๋ยวตอบแทนได้บุญได้กุศลให้กับตัวเรา หรือให้เพื่อหวังผลจะแลกเปลี่ยน เป็นต้น ทานข้อที่สอง อย่างกลางให้แล้วไม่หวังผล ตอบแทนแล้วไม่ต้องการอันใด อีกต่อไป ให้แล้วก็เลิกกันไปไม่จดไม่จำไม่จำไม่จดไม่จดไม่จำเพราะว่าทานนั้นไม่หวังผลตอบแทน ทานขั้นสูงของภาวนา จากบำเพ็ญจิตภาวนาแล้ว จิตก็ใสใจสะอาดบริสุทธิ์ ทานก็บริสุทธิ์เจตนาออกมาก็บริสุทธิ์ ถ้าจิตใสใจสะอาดถ้าเรามาบำเพ็ญศีล ปฏิบัติกรรมฐาน จิตใจก็สูงขึ้น ไปตามระดับของทาน สามารถจะกำจัดความชั่วจากตัวได้หวังผล ไปสู่มรรคสู่ผล จากสมบัติมนุษย์ เรียกว่าสมมนุษย์สมบัติ หวังผลไปถึงสวรรค์สมบัติ จิตมุ่งมาปรารถนานิพพานสมบัติได้ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าเสวยประชาเป็นพระเวสสันดร ไม่หวังผลใดๆสร้างเครื่องสลินที่พาพรก็ถอดให้ ไปได้ ทั้งพระมงกุฎ ที่อยู่บนศีรษะ ก็ถอดให้ไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หมดที่หวังผล พระโพธิญาณ ในอนาคตการเบื้องหน้าต่อไป ไม่จำเป็นต้องค่อยนั้น แต่นายเนตรนายนา ก็ให้เป็นทานได้ควักออกไปได้ ดวงจิตดวงใจใสสะอาดก็สามารถให้ทานได้ แก้วตาทั้งสองข้างได้แต่พระชาลีและกันหา ดวงจิตดวงใจนั้นคล้ายว่าคู่เครื่องขุกคิด ร่วมชีวิตกันมาคือแม่สมติ จะสามารถให้ทาน ไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้ทานชั้นสูงที่สุดแล้ว สร้างความดีหวังพระธรรมโพธิญาณ ในอนาคตการ เบื้องหน้าสืบต่อไป ทานจึงมีหลายประเภท ที่เราถวายทั้งทาน ถวายผ้าป่าถวายกฐิน มีคนแย้งกันว่าอานิสงส์กฐินดีหรือผ้าป่าดี บางท่านก็ว่าผ้าป่าอานิสงส์สูงกว่ากฐิน บางท่านก็ว่ากฐินสูงกว่าผ้าป่าไม่ใช่อยู่ตรงนั้น อยู่ที่เจตนา ของท่าน บางคนทำบุญมากมายก่ายกองแต่ไม่ได้บุญเลยจิตไม่มีความสุข ใจไม่สบาย แล้วเหตุใด ทานนั้นจะช่วยได้ไหมแต่ทานไม่บำเพ็ญศีล ไม่บำเพ็ญจิตภาวนาแล้วมันก็ไม่สามารถจะช่วยได้เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าจึงบอกทำให้ครบสามวาระ ทานและก็ศีลภาวนา ทาน เราให้กันทั่วไปเป็นธรรมดา แต่ศีลปฏิบัตินี่จะได้กับตัวเอง มีภาวนาซึ่งเขาจะเกิดเมตตาจะให้ทานท่านผู้ใดก็เอาของดีให้ ของเสียจะไม่ให้ ให้ดีก็ไปได้ดีตอบแทนมา ให้ของชั่วเขาไปก็ได้ของชั่วตอบแทนมา ถ้าทำให้เพื่อนครบตามกำหนดตามวาระแล้ว ก็มีทานศีลภาวนา ถ้าเป็นไหนมีสยาสายน้ำใจงาม จะเป็นสิ่งที่ง่ายถึงจะเอาทานออกหน้า ถ้าหากว่าอัธยาศัยไม่ดี ไม่สนใจจะให้ทาน ไม่สนใจเมตตาจะช่วยเหลือท่านผู้ใดเลย ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงองค์ศีลได้ แต่จึงเอาทานออกหน้าเป็นอันดับหนึ่ง ขอที่พึ่งแห่งสองคือจิตเป็นกุศลมีศีลมีสมาธิ จิตใจก็สะอาดหมดจดทานของท่านก็บริสุทธิ์ เจตนาก็บริสุทธิ์ ภาวนาก็อีกเจริญกุศลภาวนา ทานนั้นก็ได้ผล เห็นทันตา ด้วยการทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยจิตเป็นกุศล ทำด้วยอารมณ์ดีมีปัญญาไม่หวังผลจะแลกเปลี่ยนแบบประการใดสามารถให้ทานอันนี้ อุทิศผล ให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย หรือผู้ที่ตายจากโลกไปแล้วคือสำเร็จพบ หรือท่านผู้ป่วย จะเป็นบิดามารดา ปู่ย่าตายายที่จะเป็นญาติพี่น้อง ท้องเดียวกันสายโลหิตเดียวกันก็ตาม ถวายสังฆทานให้ เพื่อให้เจ้ากรรมในเวรเจ้าเวรในกรรม ทานนั้นอาจจะได้ผล ในปัจจุบันถ้าเจริญกรรมฐานด้วยแล้วทานจะเห็นทันตา ในปัจจุบันนั่นเองแต่เราไม่สามารถมาเป็นถึงจิตภาวนาได้ทานนั้นอาจจะล่าช้า อาจจะไม่ได้ผลทันที แต่ประการใดจิตนี้เป็นกุศลมหากุศล มหากุศลติดปาก เกิดขึ้นกระดวงหทัยใช้สะอาดไม่ได้ทานนั้นจะส่งผลทันทีในปัจจุบัน ในขณะนั้น จิตใจก็สบายจิตใจก็มีความสุข อยากจะจากทุกข์สมมาตรปรารถนาทุกประการ ก็ขออนุโมทนาสาธุการแก่ผู้บวชเนคขมะปฏิบัติ และโยมที่ถวายสังฆทานในโอกาสนี้นะ ยังเป็นมหากุศล ดลบันดาลให้ความตั้งใจมา ตั้งใจจะถวายทานให้แก่ใคร อุทิศให้แก่บิดามารดา หรือผู้ป่วย หรือผู้ตกยากไร้อยู่ที่ไหนประการใดหรือเจ้าเวรในกรรมเจ้ากรรมในเวร จงมารับส่วนกุศลของเราณบัดนี้ยัตเทพันเตสังโฆ ส่วนหนึ่งขอบูชาพระพุทธเจ้า ส่วนที่สองขอถึงพระสงฆ์ ส่วนที่สามขอถึงถึงผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้ปฏิบัติกรรมฐานจะได้รับบุญอนุโมทนาส่วนกุศลรับ ให้สอยร่วมกัน ที่ประการที่ที่สี่นั่นเราจะขอทานอันนี้ถึงเธอจะชน จะเรื่องรับไปแล้วเธอก็ไม่จะพบจะมารับส่วนทานการกุศลของท่านผู้บริจาค ในโอกาสแบบนี้ ส่วนที่ห้าต่อไป ขอเจ้าเวรเจ้ากรรมจงอโหสิกรรมมาเสีย อย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันไปเลย จงงดเวรงดกรรม อย่าจองเวรจองกรรมกันชนะกันด้วยการอย่าจองเวรจองกรรมกับประการใด บริจาคจิตใจเสียสละความเชื่อจากตัวไปจะได้ไม่มีเวรมีกรรมมีภัยแก่ตัวเองต่อไป ตัวเองก็บริสุทธิ์ ปราศจากมลทินโทษ ไปไหนก็สะดวก ไปไหนก็สบาย ปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน จะมีชื่อพึ่งติดตัวท่านไปคือทานศีลภาวนาครบสามวาระ จิตใจท่านจะได้เป็นมหากุศล จะไปเกิดแห่งหนตำบลใด ถ้าท่านผู้ปฏิบัติทำได้ด้วย บริจาคทานด้วย เสียสละได้ด้วยเป็นทั้งทายกเป็นทั้งทายิกาเป็นทั้งอุบาสกเป็นทั้งอุบาสิกาเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งวิทยากร ครบถ้วนกระบวนการแล้วจะไปเหนือมาใต้จะเกิดแห่งหนตำบลใด จะไม่ไปสู่อบายนรกตกทุรกายสัตว์เดรัจฉานแน่นอนที่สุด จะไปเกิดในถิ่นฐานบ้านในหมู่บ้านเศรษฐีมหาเศรษฐี จะได้บังมีชื่อสุขต่อไป ประการที่สองจะไปเกิดแห่งหนตำบลใดประเทศถิ่นฐานใด จะมีญาติวงศาคณาญาติเป็นนักปราชญ์ เป็นบัณฑิต ตลอดกาลจะมีลูกมีหลานก็ว่านอนสอนง่ายทุกประการ ประการที่สามจะไปเกิดแห่งหนตำบลใด หรือประเทศถิ่นฐานใดก็ตาม จะเต็มไปด้วยเวชศาสตร์แพทยศาสตร์ ปฐมพยาบาลอยู่ใกล้ชิดมีคนอุปการะมีคนช่วยเหลือตลอดกาลเวลา ประการที่สี่นี่แหละ จะไปเกิดแห่งหนตำบลใด จะมีแต่มหาวิทยาลัยการศึกษา ให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนและมีวิชาการในอนาคตการเบื้องหน้าสืบต่อไป ประการที่ห้านั่นแหละ จะไปเกิดแห่งหนตำบลใดจะมีเครื่องครบล้อมด้วยมนุษยสมบัติ ล้อมด้วยสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติอนาคตสุดท้าย แต่สะดวกสบาย ปลอดภัยทั้งน้ำทั้งไฟเครื่องใช้ บริขาร เครื่องใช้การอะไรมีครบถ้วนกระบวนการไม่เดือดเนื้อร้อนใจจากประการใด จะทำอะไรก็ปลอดภัย ไม่มีเสนียดจังไรในข้อสุดท้าย มีที่พึ่งทางจิตใจก็ได้มาจากทานที่นาภาวนาขออนุโมทนา สาธุการแก่คณะเจ้าภาพและผู้บวชเนคขมะ ปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ขอให้คนทั้งหลายเข้าถึงพุทธธรรม เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติได้ขอให้ปฏิบัติโดยติดต่อเนื่องกันไป ให้มันเสมอต้นเสมอปลาย คนทำได้ทำดีไม่ได้ดีมันไม่ดีกำบัง หมายความว่าทำไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทำความดีผิดสถานที่ทำความดีผิดตัวบุคคล ทำทำความดีผิดกาลเวลา ทำความดีไม่เสมอต้นเสมอปลายถ้าทำเสมอต้นเสมอปลายปฏิบัติกรรมฐานเสมอต้นเสมอปลายท่านจะได้รับผลอานิสงส์สมมาตรศาสนาดังได้ชี้แจงเรียนมาณบัดนี้ ขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายผู้ใคร่ธรรม ผู้ใคร่บุญ ขอให้ทุนหนุนอุดหนุน จุนเจือ ให้ชีวิตท่าน มีประโยชน์ในชีวิตในชีวิตอันมีค่าเวลาจะได้มีประโยชน์ แต่ชีวิตของท่านที่มีค่ามีราคาแพง โดยตีค่าราคาไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ไม่เหมือนเพชรนิลจินดาก็ตีราคาตามตลับ ตีราคาตามหนักบาทเป็นต้น ชีวิตนี้ไม่แรงแค้นชีวิตนี้มีแปรแผนผัง ชีวิตนี้จะอยู่ได้ด้วยความเจริญสุขสุขเจริญวัฒนาสถาพรติดต่อไป ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอที่ท่านจงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ไม่เพื่อจึงหนึ่งประการใดสมมาปรารถนาด้วยการทุกข์ทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ